ครับสวัสดีครับผม เฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผม เช้าเช้าวันนี้ก็มาอีกเหมือนเดิมครับผม เขามีสโลแกนอะไรนะ เย็นกินเหล้าเช้ากินกาแฟเออเช้าเช้าแล้วก็มากินเหล้า มากินชากินกาแฟก่อนนะนี่ชาเขียวนะวันนี้นะชาเขียว ชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลนะใส่มะนาวนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหวยลาว เมื่อวานนี้ ออกอะไรเอ่ย น่าจะออกสองห้าสองเก้าหรือไงเนี่ยนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ สองห้าสองเก้านี่ไง สองห้าสองเก้า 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 เจ๊ว่าให้อะไรไว้อ่ะ อืม ออก สอง ห้า สองเก้านะสี่ตัว เห็นไหมครับ เนี่ยออก สองห้าสองเก้านะสี่ตัวนะ สองห้าสองเก้าสี่ตัว เจ๊เขาวิ่งเจ็ดนะวิ่งเจ็ด หลุดอ่ะ หลุดนะหลุดนะเจ๊เขาวินเจ๊เขา หกเจ็ดแปดเก้าเลย นะ หกเจ็ดแปดเก้า ไก่วินสี่ตัวนะ เขามีเก้าอยู่อ่ะยังบอกว่าเลขวินเจ๊เขาเนี่ยหลุดยาก นะหลุดยาก หลุดยากนะ อืมหลุดยาก ก็ยังว่าล่ะมีเข้ามีหลุดนะถ้าเกิด เลือกได้อะไม่เล่นนะดีที่สุดนะเออครับผม เลือกได้ไม่เล่นดีที่สุดถ้าเกิดเล่นก็เอาไปเป็นแนวทางนะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นแนวทางดูครับผมไปเป็นแนวทางให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง อันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้วันที่สามสิบวันที่ยี่สิบแปดนะเจ๊เขาให้วิ่งสี่นะเข้าล่างเข้าบนเลยเห็นไหมเออมีเข้ามั่งมีหลุดมั่งนะ อืมครับผม ว่า ถ้าเกิดเลิกไม่ได้ก็เอาไปเป็นแนวทาง นะ โอเคครับผมเลิกไม่ได้ก็เอาไปเป็นแนวทางแต่ยังว่าน่ะคนเรา ถ้าเกิดมัน ของมันชอบอะ ยังไงมันก็ชอบ แต่ยังไงมันมันก็เล่น เห็นบุหรี่ไหมบุหรี่ไหมใครเคยเห็นบุหรี่ไหมในข้างกล่องบุหรี่อะโอ้ยเขาจะทำรูปไว้ให้สารพัดสารเพเลย ไม่เห็นมีใครกลัวเลยขายดีตั้งหากอีกขึ้นทุกปีรัฐบาลเออขึ้นบุหรี่นะ ดูดกัน กันนั่นเลย นะอืมเห็นไหมบางทีทำปากพอง ปอดเน่าอะไรเขาทำไว้ข้างกล่องอ่ะโอ้ก็จะก็ยังมีคนไปซื้ออ่ะ ไม่มีใครบอกว่า กลัวเลยไอ้คนที่มันจะดูดนะ แหมเขาคือเรียกว่า คนจะเล่น คนจะดูดคนจะกินอ่ะก็ปล่อยไปอ่ะเดี๋ยวมาทบทวน รัฐบาล เจ๊เขาอีกหน่อย วันนี้สามสิบเอ็ดเนี่ยนะพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะ ถือว่า ย้ำเตือนอันนี้ล่างนะล่างนะ ล่างเจ๊เขาวงให้กี่คู่เนี่ย หนึ่งสองสามคู่นะสามคู่นะ เจ๊เขา วินเจ๊เขาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะเขาเด่นเก้าที่สุดเลย มีห้าเก้าอยู่นี่นะแต่เจ๊เขาไม่วงให้นะเขาวงห้าเจ็ดแปดเจ็ด แปดหนึ่งนะ อ้าวดูดูดูชอบตัวไหนชอบก็จัดขัดก็ผ่านเขาบอกชุดนี้ชุดวงอะงบน้อยงบน้อย งบน้อยนะครับงบน้อยชุดวงนะงบน้อย ครับผมลองดูลองดู ล่างนะครับล่างล่างอันนี้ล่างนะล่างนะครับ เอามาดูบนดูบน เอาทำให้ลูกค้าเขาดูผมก็เลยเอามา ไอ้นะ วินมีเจ็ด แปดสี่สามหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเหมือนกันนะ เขาฟันเขาบอกว่าแปดกับสามงวดเนี้ยถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดนะเขาบอกว่าต้องมาให้เห็นแปดกับสามนะ มั่นใจมากเลยแปดกับสามเนี่ยแต่ก็ยังว่านั่นแหละอย่างที่ผมว่านะโอ้โหหวยหวยวันนี้เล่นยาก สัญจรด้วย รัฐบาลด้วย อะไรอะไรโอ้โหเยอะแยะเลขเลขเยอะแยะเลยแต่อันนี้ก็มันคือเลขสูตรนะมันมันเด่นในสูตรอะสูตรก็ว่าไปตามสูตรนะ สูตรที่ทำออกมา สูตรก็ว่าไปตามสูตรอะนะ เจ๊เขาวงให้กี่ชุดเนี่ย หนึ่งสองสาม สามชุดเองนะชุดงบน้อยนะสามชุดเองนะ ชุดงบน้อย สองตัวมีสองชุดมีเจ็ดแปดมีแปดหก นะ เจ็ดแปดมีแปดหกนะเจ๊เขาวงให้นะ สามตัวมีห้าแปดหกนะสามตัวนะชุดเดียว สามตัวชุดเดียวห้าแปดหกนะ ห้าแปดหกชุดเดียวนะ ห้าแปดหก นะวิ่งแปดนะวิ่งแปดนะบนนะวิ่งแปดนะ วิ่งแปดครับ บนวิ่งแปด วิ่งแปดนะ อืม แต่เจ๊เขาบอกว่า แปดกับสามเนี่ย จะไม่มาด้วยกันนะไม่มาด้วยกัน ต้องมีต้องมีตัวเดียวตัวหนึ่งอ่ะ ต้องมีให้เห็นอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หลักไหน นะ อาจจะมายังไงเนี่ย ห้าแปดหกเจ๊เขาให้เม็ดเดียวนะห้าแปดหกนะ ห้าแปดหก อันนี้แปดหกนะแปดหกเออแปดหกแปดหก ลองลองดูครับเราลองดู อันนี้หกสามอยู่นี่นะหกสามนะ แต่เจ๊เขาวงให้งบน้อยหนึ่งสองสามสามชุดนะ ห้าแปดหกเม็ดเดียวสามตัวนะ ห้าแปดหกแปดหก เจ็ดแปด นะ อ่ะดูให้เต็มเต็ม นะครับ ดูดูดู ดูดูมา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 ดู วันที่แล้วบนเจ๊เขาหลุดนะบนเจ๊เขาหลุดนะเจ๊เขาให้เขาให้น้อยเขาไม่ให้ไม่ให้เยอะวิ่งก็ให้วิ่งตัวเดียวแต่งวดที่แล้ว ใครตามนะเรียกวิ่งล่างเจ๊เขาเข้านะ เขาให้วิ่งเจ็ดนะเจ็ดมาบนมาล่างเลย งวดที่แล้ว ตัวนี้แปดนะแปดแปด วิ่งแปด เขามั่นใจว่าสามกับแปดต้องมาให้ให้เห็นอ่ะเจ๊เขาเลือกแปดใช่ไหม เหมือนเหมือนหวย เหมือนหวยอะไรนะ เหมือนหวยลาวอ่ะ มีเก้าอยู่แต่เจ๊เขาไปเลือกเลือกแปดเลือกแปดหรือเลือกเจ็ดไม่รู้เออ เก้ามี หวยลาวแต่เจ๊เขาไม่เลือกเขาไม่เลือกเจ็ดให้วิ่งเจ็ดไหม เสด็จไปเลย ตามๆกัน พวก เอฟ ซี บอกโอ้เมื่อวานเนี้ยเออก็ยังดีได้ได้ล่างได้บนเมื่อวานเนี้ยยังยังพอมีทุนอยู่เออยังพอมีทุนอยู่ โอเคนะ ครับผมก็ให้โชคดีครับผมโค้งสุดท้ายนะ หาลอตเตอรี่จับจองกันไว้ ครับผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับที่ติดตามให้กำลังใจนะ เออ ว่ากันไปว่ากันไป นะ เออ